สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง การเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมง เป็นนาที หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที สอง ชั่วโมงเท่ากับสองคูณหกสิบ จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ สาม ชั่วโมงเท่ากับสามคูณหกสิบ จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที สี่ ชั่วโมงเท่ากับสี่คูณหกสิบ จะได้ สองร้อยสี่สิบ นาทีค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นนาที ฟ้าใสเริ่มทำการบ้านเวลา สิบเก้านาฬิกา ฟ้าใสทำการบ้านเสร็จเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ฟ้าใสใช้ระยะเวลาทำการบ้าน สามสิบ นาที นโมเริ่มทำการบ้านเวลา สิบเก้านาฬิกา นโมทำการบ้านเสร็จเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที นโมใช้ระยะเวลาทำการบ้าน สี่สิบห้า นาที สรุป ฟ้าใสใช้ระยะเวลาทำการบ้านน้อยกว่านโมนะคะ ต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมง พ่อใช้ระยะเวลาขับรถไปทำงาน สอง ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา แม่ใช้ระยะเวลาทำอาหาร หนึ่ง ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สรุป พ่อใช้ระยะเวลาขับรถไปทำงานมากกว่าแม่ทำอาหารค่ะ ในชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องการอ่านปฏิทินกันนะคะ